ได้ได้ ครับสวัสดีครับครับ ผมนายขจรศักดิ์เปลือโสภาผู้ว่าการจังหวัดตรังครับ
โอเคถือว่าผ่านนะโอเค โควิด
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ขออนุญาตมองกล้องค่ะ
ขอบใจทุกคนเลยกำลังทั้งกำลังพลทั้งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่ปฏิบัติหน้าที่ ในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิบัติได้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อที่จะได้ ปฏิบัติ นะครับตามนโยบายของรัฐบาล ในอีกหลายๆเรื่องของแล้วก็ขอบคุณขอบใจทุกฝ่ายที่ได้ช่วยกันทำหน้าที่ขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยนะครับทุกฝ่าย ครับโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ
งดใบอนุญาตอย่างเดียวนะครับท่านปิดเลย
อ่า โอเค
ปิดชั่วคราวเลย นี่บอกท่านผู้การมาแล้วด้วยวันที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคบอกบ่อนไม่มี
ดีมาก เอาละเรียบร้อย ชมนะ ที่ผมบอกไว้ฝากไว้หมู่บ้านเนี่ย ในหมู่บ้านด่านหมู่บ้านแต่ด่านครอบครัวด่านชุมชน เพราะว่าช่วงนี้พอเราไม่จัดงานเข้าดาวที่ใหญ่ๆมันสังสรรค์กันในหมู่บ้าน พอมันสังสรรค์กันในหมู่บ้านเขาก็สังสรรค์กันไปกันมาก็พอมีอาการมึนเมาก็ขับรถ ถ้าขอร้องได้ขอความร่วมมือได้ก็ไม่อยากที่จะให้มีการเดินทางในช่วงนี้นะครับ ถ้าสังสรรค์จำเป็นต้องพบปะกันก็อยากจะให้เป็นคนกันเองคนในครอบครัวนะครับจัดเทศกาลปีใหม่กันซึ่งเมื่อคืนก็ถือว่าผ่านไปแล้ว เรื่องที่จะขอความร่วมมือก็คือเรื่องที่จะ ใช้ ดูแลเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับหรือว่าอย่างน้อยก็หน้ากากผ้าการใช้แอลกอฮอล์ล้างมือการการรักษาระยะห่างการวัดอุณหภูมิสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งจำเป็นในการที่จะช่วยกันดูแลเรื่อง การกระจายของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังห่วงเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับซึ่งบางครั้งก็ไม่น่าที่จะเกิดอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้นะครับการสูญเสียชีวิตเนี่ย ซึ่งถ้าจะถือว่ารุนแรงกว่าโควิด สิบเก้า ไหมก็อาจจะ รุนแรงคนละประเภทกันเพราะว่าพอเกิดอุบัติเหตุแล้วมันเสียชีวิตแล้วก็เอาคืนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูจากสถิติที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เกิดเหตุขึ้นมีการเสียชีวิตเนี่ยการขับรถเร็วยังเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งอยู่ในขณะนี้ตามมาด้วยการดื่มแล้วขับเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอร้องว่าในช่วงสองวันสามวันที่เหลือเนี่ยในช่วงเทศกาลก่อนที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยก็อยากจะให้ด่านทุกด่านได้มีความเข้มงวดโดยเฉพาะด่านชุมชนนะครับด่านในหมู่บ้านต่างๆเนี่ยนะครับถ้ามีการเฉลิมฉลองกันในหมู่บ้าน ในชุมชนเนี่ยอยากจะให้ช่วยกันดูแลนะครับถ้าหากว่าดื่มแล้วไม่ควรให้ขับรถแล้วนะครับ
มองภาพรวมอุบัติเหตุในเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างนี้พอใจไหมคะ
เอ่อผมคิดว่าหลายพื้นที่ก็ก็พอใจนะครับแต่หลายพื้นที่ก็ยังมีจำนวนสถิติยังเกิดอยู่แต่ว่าก็สิ่งสิ่งได้กราบเรียนไปเบื้องต้นเมื่อก็คือเรื่องความประมาท เพราะฉะนั้นเราควรจะมีสติในการใช้รถใช้ถนนนะครับ